สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของมหาลาภนะคะ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ค่ะ มหาลาภเด่นหน้าปก 2 ตัว 5 กับ 2 นะคะ งวดนี้นะ 5 กับ 2 2 ตัวมี 52 54 56 21 26 29 ค่ะ ตรงนี้ 5 ตัวมี 6 9 8 2 1 ค่ะ มหาลาภ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วให้เด่น 3 กับ 7 หลุดนะคะออกบน 2 4 6 ล่าง 9 1 หลุดทั้งบนทั้งล่าง 16 เดือน 7 68 52 หลุดแล้วจะมาไหม ประมาณนี้นะคะ งวดนี้งวดที่แล้วค่ะ ให้เด่น 3 กับ 7 หลุดนะคะงวดที่แล้ว ดูในเล่มกันค่ะ ตัวเลขค่อนข้างที่จะใหญ่ดูตรงนี้นิดนึง เด่นหลักร้อย10หน่วยงวดนี้ค่ะเด่นล่าง 10 หน่วยล่างค่ะ เด่นหลักร้อยตัวเน้น 5 กับ 9 เด่นหลัก10ให้ 1 กับ 8 หลักหน่วยเน้นให้ 3 กับ 5 นะคะ ของงวดนี้ ดูงวดที่แล้วเข้าไหม ออก 2 4 6 4 มาหลัก10มานะคะ หลักหน่วยไม่มานะ ล่าง 1 อยู่หลัก หลุดทั้ง10ทั้งหน่วยเลยล่าง อยู่แถวเดียวกันหมดเลย เราจะเน้นแค่ตัวเลขนะคะ มหาลาภ ใครชอบหนังสือมหาลาภ แม่แก้วเรือนทอง สมหวังต้องมาอีกหน้านี้ มาแล้วฟ้าประทานรัตติกาลนรนอง ตัวหนังสือก็ใหญ่นะไม่ต้องใช้ครึ่งเล่มหรอกมั้ง ตัวเต็ง7ตัวรอง8ค่ะงวดนี้ฟ้าประทานรัตติกาลนรนอง บนล่างนะคะ มี8 6 8 5 8 4 8 9 8 0 7 6 7 5 7 4 7 9 7 0ตัวรอง3ค่ะ มี36 35 34 39 30บนล่าง เทียบก่อน เข้าไหมงวดที่แล้ว หลุดเหมือนกันเลย ไม่เข้านะคะงวดที่แล้วนะ หลุดบนล่างเลย อ๋อ2มาที่หลักร้อยบนเนาะ ออก2 4 6ไม่เข้านะคะ ฝั่งนี้เลขคัมภีร์รวย เด่น5รอง6ค่ะบนล่าง งวดที่แล้วเด่น1รอง0เด็กคัมภีร์รวยงวดที่แล้วติดล่างนะคะ ให้19ออก91ล่างนะ งวดที่แล้ว งวดนี้ค่ะ ตรงนี้ ให้ดูชัดๆ ส่วนใหญ่จะเป็นพระนะ มหาลาภนี่ใครที่ชอบ ใครที่เล่น เป็นเอสก็จะเปิดหาแต่ตัวเลขให้นะหน้านี้ค่ะ มหาลาภ เด่น9รอง8กับ2นะคะหน้านี้ มหาลาภเด่นหน้านี้ งวดที่แล้วติดทั้งบนทั้งล่างเลย ตัวเด่น6บน9ล่าง2กับ6ติดที่บนนะคะ งวดนี้เด่น9รอง8กับ2ค่ะ อ้าวอีกหน้านึง เลขผีบอกงวดนี้ ไม่ค่อยเข้าเลขผีบอกงวดที่แล้วก็ไม่เข้า นี่เจ้าดังเจ้าเด็ดเจ้าดังแม่วันค่ะ แม่วันงวดนี้เด่น3รอง9นะคะ มี36 37 38 35 34 96 97 98 95 94บนล่างค่ะรองอีก06 07 08 05 04แม่วัน งวดที่แล้วน่าจะ ออก91ติดล่าง แม่วันถูกล่างนะคะ บนล่างนะของเขา8ไม่มาเลยเด่นบนมากเลย8งวดนี้ค่ะ ต่อไปเจ้าพ่อมหาลาภ เจ้าพ่อมหาลาภงวดนี้ เด่น5รอง8กับ4ชุด3ตัว2ตัวนะคะ งวดที่แล้วเด่น6รอง5กับ4เจ้าพ่อมหาลาภงวดที่แล้วเข้าที่2ตัวบน ให้46ออก246เด่นตัวเด่นก็มานะคะตัวเด่นเข้ามาหมดเลยงวดที่แล้ว งวดนี้จะมาสักตัวไหม ตัวเลขเยอะอยู่นะ เจ้าพ่อมหาลาภ 088 วัดไผ่ล้อม ตำนานยายแฝง ผ่านก่อนนะคะ เน้นตัวเลข เลขเหล็กไหลงวดนี้ค่ะ เหล็กไหลงวดนี้เด่น4รอง0จะมี4ก็46 47 48 06 07 08 05 03ค่ะบนล่างนะคะเหล็กไหล อาจารย์บุญหลาย งวดที่แล้วเด่น5รอง4ให้49ออก46งวดนี้ค่ะ อ้าวฟันธงท้ายเล่ม2ตัว8กับ7ค่ะงวดนี้8มี8 6 8 0 8 4 7 6 7 1 7 2ค่ะ เด่น2รอง0 1ค่ะ งวดที่แล้วให้1กับ7 1มาติดที่ล่างนะคะ งวดที่แล้ว อ้าวท้ายเล่ม สีสันสวยมากเลยท้ายเล่ม เส้นทางรวยให้6งวดที่แล้ว งวดนี้ ให้6 6 2 6 4น่าจะให้งวดที่แล้วเนาะ เนื้อเซียนให้1ค่ะ1 4 1 6 1 9พ่อแก่ให้5กับ8นะคะ พ่อแก่5กับ8อาจารย์เทพสถาพร4กับ9ฟันธงให้2ค่ะ ฟันธง ฟันธงให้2 2 1 2 3 2 7ฟ้าสั่งรวยเด่น3รอง8 เทียบของเก่างวดที่แล้วเจ้าไหนให้มั่งให้เข้ามั่ง เส้นทางรวยให้4นะคะ เข้าแค่ตัวเด่นนะ นี่พ่อแก่2ตัว2วิ่งไปหลักร้อยบน ตรงนี้ให้6ด้วยนะฟันธงให้6ออก4 6เจ้าอื่นนี้หลุดลงล่างเลยฟ้าสั่งรวย ตัวรอง ให้18ด้วย งวดนี้ค่ะ ใครอยากแคปไว้ได้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้างบนก็จะชัดนิดนึง ท้ายเล่ม ของมหาลาภงวดนี้ค่ะ สีสวยมากเลยสีเขียวอ่อน จบการบรรยายหนังสือมหาลาภงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ